ไม่ทราบว่าคุณสุชัยนะคะ
ไม่ทราบก็ถามสิฮะ
ไม่ทราบว่าคุณสุชัยนี้อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
แปดสิบสามทับสิบหกครับ
แปดสิบสามทับสิบ
เอามาบ้านผมแล้วไม่ได้ดูเลยฮะไอ้ ไอ้บ้านอยู่ข้างหน้า
ค่ะถูกต้องนะคะตามที่ติดอยู่ที่หน้าบ้านนะคะค่ะก็
ถูกต้องอ๋อต้องถามย้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเกิดอยู่มามาที่บ้านนี้มาหาเพื่อนแต่จริงๆแล้วบ้านไม่ได้อยู่ที่นี่
ต้องจด ใช่ ครับ
อ่าก็ต้องถามว่าอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อ่าโอเคครับ
ค่ะ ค่ะถนนเท่าไหร่คะคุณสุชัยคะ
ถนนชยางกูลฮะ
ชยางกูลนะคะบ้านของคุณสุชัยนี้อยู่กันทั้งหมดกี่คนคะ
ครับ อยู่กัน สามคนฮะ
อยู่กันสามคนนะคะกินอยู่รวมกันนะคะ
ครับ กินอยู่ร่วมกัน
คือครัวเรือนต้องกินอยู่ร่วมกันนะอ่า
กินอยู่ร่วมกัน
ค่ะไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนี้กี่คนคะ
เออก็มีผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ชายสองหญิงหนึ่งนะคะอยู่
ครับ
ครับ
ปกตินะคะมีใครที่ตั้งใจมาอยู่ชั่วคราวหรือว่ามาอยู่ยังไม่ถึงสามเดือนมีบ้างไหมคะ
อยู่ปกติ เออก็คุณแม่ผมก็จะไปไปมามา
อ๋อคุณแม่จะไปไปมามา
ใช่จะมีคุณแม่จะมีภรรยาผมจะมีผมเนี่ยฮะคุณแม่ก็จะไปไปมามาทีก็ไปอยู่กับญาติที่กรุงเทพบ้างบางทีก็ไปอยู่กับน้องบ้างอย่างเงี้ยครับคุณแม่นี่จะไปไปมามา
ค่ะ
ทีนี้เขาจะลงข้อมูลยังไงฮะแบบนี้
ค่ะ
ต้องอยู่ประจำเพราะว่าไปเยี่ยมญาติไปไปไปคืออยู่ปกติปกติอยู่ที่นี่แหละเราเรียกที่อยู่จริง
ต้องอยู่ประจำเท่านั้น
นะครับถ้าไปเยี่ยมญาติหรือป่วยหรือไปเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเราเรา
ครับ เอาแต่บางทีเขาก็มาอยู่สามเดือนหกเดือนนะฮะ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าไปอยู่เกินสามเดือนไหมที่อื่นนะครับโดยปกติ เพราะเราเราใช้เวลาสามเดือน
ก็ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่นอนแต่เราต้องดูว่าตอนเนี้ยที่มาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ให้อยู่สามเดือน
ครับ
ค่ะ
อ่าโอเคครับ
ค่ะค่ะต่อไปนะคะจะขอถามข้อมูล รายละเอียดนะคะข้อมูลส่วนบุคคลนะคะก็คือคุณสุชัยนะคะ
ครับ
คุณสุชัยไม่ทราบตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เอ่อแม้มาถามบอกอากาศนี่ลำบากนะฮะ ปีนี้ก็
ตอบตอบสมมุติก็ได้ครับ
สี่สิบสามแล้วฮะปีนี้สี่สิบสามแล้วแต่ยังรออยู่ใช่ไหมฮะยังรอ
สี่สิบสามนะคะคุณสุชัย ค่ะคุณสุชัยเกิด
ผมผมงอกนิดหน่อย
เกิดเดือนอะไรพศอะไรคะปีพศ
เกิดเกิดเดือนพฤษภาคม
พฤษภานะคะปีพศ
สองห้าหนึ่งศูนย์ฮะ
สองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ
ครับ
คุณสุชัยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนี้นะคะ
หมดแล้วความลับผมวันนี้ ฮะ
คุณสุชัยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังที่อยู่
มีครับชื่อผมอยู่ในทะเบียนบ้านมี
หลังนี้เลยนะคะไม่ทราบว่าคุณสุชัยสำเร็จ
อ๋อชื่อไม่ครับชื่อผมอยู่อีกหลังหนึ่งฮะ
อยู่อีกหลังหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้อยู่ที่หลังนี้นะคะแต่ว่า
ครับ ใช่ครับชื่อผมนี่จะอยู่ในทะเบียนบ้านอีกหลังหนึ่งที่น้องผมอยู่
แต่ว่า ค่ะแต่ว่าอยู่ที่จังหวัดอุบล
อยู่ที่จังหวัดอุบลฮะแต่ผมจะอยู่ที่นี่ประจำนี่เป็นบ้านเมียผมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณชัยสำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับชั้นไหน
ปริญญาตรีครับ
ปริญญาตรีนะคะตอนนี้กำลังศึกษาต่อหรือไม่
ปริญญาโทฮะ
คะ กำลังศึกษาต่อปริญญาโทนะคะ
ครับ
ศึกษาต่อที่จังหวัดอุบล
อุบลนี่ฮะ
เรานี้นะคะคุณสุชัย
ครับ
นอกจากอ่านออกเขียนได้ภาษาไทยแล้วยังได้ภาษาอื่นอีกไหมคะ
อังกฤษนิดหน่อย
ภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
อาชีพของคุณสุชัยในรอบปีที่ผ่านมา
มีคนแซวว่าภาษาลาว อีสานนี่ได้ไหมครับ
อีสานก็ถือเป็นภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทย
โอ้ถือเป็นภาษาไทย
นะ
ค่ะที่เป็นภาษาไทยค่ะ
ครับ
อาชีพหลักในรอบปีที่ผ่านมาของคุณสุชัยนี้เป็นนัก
เป็นสื่อมวลชนฮะ
สื่อมวลชนนะคะคุณสุชัยเกิดที่จังหวัด
ครับ เกิดกรุงเทพครับ
เกิดที่กรุงเทพนะคะ คุณสุชัยพัก
เอ๊ะผมว่าถามเยอะไปกว่านี้เสร็จแน่เลยครับรู้จักผมหมดแน่เลยฮะ
คุณสุชัยพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้มา เป็นเวลากี่ปีแล้วคะ
หลายปีแล้วฮะ สามสี่สามปีได้ครับ
สามปีแล้วนะคะค่ะต่อไปนะคะจะขอถามข้อมูล
ครับ นี่จะถามหมดเลยใช่ไหมฮะ
ข้อมูล
นี่
ใช้เวลาประมาณ
ส่วน
ลักษณะ
เท่าไหร่ฮะโทษอันนี้จะประมาณเท่าไหร่
ประมาณ ห้าถึงสิบ ไม่เกินสิบนาทีค่ะ
ไม่เกินสิบนาทีเสร็จเลย
ค่ะเสร็จเสร็จ
ครับ
อืม
ทั้งหมดค่ะค่ะลักษณะข้อมูลประเภทที่อยู่อาศัยนะคะลักษณะบ้านของคุณสุชัยนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ
ครับ บ้านเดี่ยวครับ
ค่ะเป็นบ้านตึกปูนไม้ หรือว่าลักษณะบ้านนะคะ
คุณก็ดูสิฮะนี่ฮะคุณที่มาบ้านผมเนี่ยฮะ
อ่า เป็นตึกอ่าสมมติ
ค่ะเป็นตึกนะคะ
อย่างนี้แหละฮะเขียนตามนี้เลยฮะ
นี่ครับ
ค่ะคุณชัยมีภาระในการผ่อนชำระไหมคะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะคะเป็นเจ้าของ
แต่ว่าไม่แต่ว่าที่ผมอยู่บ้านนี้คือไม่มีภาระผ่อนชำระแต่ผมชำระบ้านผมที่อยู่ตามเลขที่บ้านที่ผมอยู่
ก็ ก็ไม่เป็นไรก็เอาบ้านนี้ฮะ
ยึด
เรา
ถ้า
ยึด
ดูแต่
สมมติว่า
ยึดตาม
บ้านที่
สมมติว่า
บ้าน
เขาอยู่
เราบ้านนี้ครับ
ค่ะ
เราดูแต่บ้านที่คนอยู่
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
นะฮะภาระบ้านนี้ไม่มีแต่ผมมีภาระบ้านอื่น
ที่อยู่ในที่เราสัมภาษณ์
ค่ะ ก็จะยึดตามบ้านที่คุณสุชัย
ก็จะยึดตามบ้านที่เราอยู่ตอนนี้
อยู่
ครับ
นะครับครับ
ค่ะ ค่ะบ้านของคุณสุชัยมีทั้งหมดกี่ห้องนอนคะ
ถามลึกเว้ย สามห้องนอนฮะ
สามห้องนอนนะคะ
จะมาพักหรือไงฮะ ดูเหมือนว่าช่างกล้องเขาอยากจะมาเป็นผมมากเลยนะ ดูท่าทาง
การประกอบอาหารนี้ใช้แก๊สนะคะในการ
ใช้แก๊สครับ
ค่ะห้องส้วมนี้เป็นลักษณะห้องส้วมแบบชักโครกนั่งยอง หรือว่ามีทั้งสองแบบคะ
ไม่ใช่ชักโครกไม่ใช่นั่งยองนะฮะแต่ว่าเป็นเป็นแบบชักโครกแต่ไม่มีชักโครกอะครับไม่รู้เขาเรียกอะไร
ค่ะ เป็นแบบนั่งห้อยเท้านะคะ
เออนั่งห้อยเท้าครับแต่เท้าผมยาวไม่ก็ได้ห้อยครับ
ค่ะน้ำดื่ม น้ำดื่มของคุณสุชัยนี้ใช้เป็นน้ำน้ำฝนนะคะน้ำใช้นี้เป็นน้ำประปา
น้ำฝนฮะ ครับ น้ำประปาครับ
ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะถามในลักษณะของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ
อืม
โทรทัศน์ที่บ้านของคุณสุชัยก็มี
มีครับ
ค่ะเครื่องเล่น ดี วี ดี วี ซี ด
มีครับ
ี โทรศัพท์มือถือ
มีครับ
คอมพิวเตอร์
มีครับ
ตู้เย็นตู้แช่
มีครับ
ไมโครเวฟเตาอบ
มีครับ
เครื่องซักผ้าเครื่องปรับอากาศ
มีครับ มีครับ
รถยนต์
มีครับ
รถจักรยานยนต์
มีไม่มีครับ
นี่นะคะ ที่บ้านของคุณสุชัยนี้ติดเป็นเคเบิล
จักรยานไม่ถามเลยฮะจักรยาน
ไม่ถามค่ะ
โหไม่ลดโลกร้อนเลย ครั้งต่อไปถามนะครับท่านผอ.ครับ เดี๋ยวตะกี้ลืมอันนิดนึงสัมมโนล่าสุดนี่กี่ปีมาแล้วนะเดี๋ยวค่อยถามต่อนะฮะเดี๋ยวผมลืม
อ่าปีสิบสิบปีที่แล้วนะสี่สามครับ
สิบปีที่แล้วใช่ไหมฮะผ่านมาสิบปีแล้วยังไม่เคยดูฐานประชากรว่า
อ่าเรามีการปรับแต่ว่าเพียงแต่ว่าคราวนี้เรา
ไม่ได้ปรับใหญ่
ไม่คือคือมันคือการทำสมโนเราทำสิบปีครั้งเนื่องจากว่าเป็นโครงการใหญ่เราทำทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้ฐานเนี่ยปรับระยะเวลาเราจะทำ
อืม ครับ
ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะเช็คเป็นเป็นรายปีไปแต่จริงๆเราใช้ตัวนี้มาเป็นการคาดการณ์จำนวนประชากรด้วยแล้วก็ดูดูความเปลี่ยนแปลงของประชากร
ครับ อืม สิบปีมาแล้วนะฮะ
นะครับ ครับ
มีต่อไหมฮะจบแล้วใช่ไหม
อีกนิดเดียวครับ
ก็จะมีข้อมูลว่าที่บ้านของคุณสุชัยอะค่ะติดเป็นเคเบิลทีวีจานดาวเทียมหรือว่าอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าคะ
ครับ การดาวเทียมฮะอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ติดเป็น อินจานดาวเทียมและอินเทอร์เน็ต
เคเบิลไม่ถึงฮะ
อ่า
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
เสร็จละ ชื่ออะไรฮะโทษฮะ
ชื่อ แนะนำ
นางสาววชิราพรสมโพธิพงศ์ค่ะ
วชิราพรสมโพธิพงศ์นะฮะ
สมโพธิพงศ์ค่ะ
นี่ตัวจริงที่จะออกไปในพื้นที่เลยใช่ไหมฮะ
ฮะอันอันตอนนี้เราสมมุติวันนี้นี่เขาเด็กอ่า
คุณวชิราพรนี่เป็น
นี่ละแต่งตัวอย่างนี้แหละตอนนี้ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของผมอ่า
จะแต่งตัวอย่างนี้แต่คุณวชิราพรเป็นเจ้าหน้าที่ของสถิตินะฮะ
อ่า
ค่ะ
แต่ไม่ใช่คนที่จะออกไปเดินจริงใช่ไหมฮะ
ลักษณะของการที่เขาออกไปเขาต้องมีอย่างนี้
ลักษณะจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ แล้ว
อ๋อ
แล้วท่านสุชัยคิดดูนะครับข้อมูลที่ถามตรงนี้แหละ
ฮะ ครับ
เมื่อมันมีถึงระดับย่อยขึ้นมาถึงระดับในพื้นที่ของเราเนี่ยความประโยชน์ของมันจะมีสารพัดมากเพราะในเรื่องเคหะเราเนี่ยเราเราไม่สามารถเราถามแม้กระทั่งคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัย
อืม ครับ
อืม
ถ้าเขาอยู่ใต้สะพานอย่างสมมติในในชุมชนที่มันเป็นลักษณะนั้น
ฮะ
เราก็ถามการอยู่อาศัยของเขาถ้าเขาอยู่ลักษณะนั้นข้อมูลเขาจะมีมา
ข้อมูล ก็จะออกมาเลย
ใช่ถ้า
คนอยู่ใต้สะพานลอยมีกี่คนทั่วประเทศ
ถูกต้องแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่จะบอกให้ว่าพื้นที่ไหนมีสภาพปัญหาในเรื่องการอยู่อาศัยยังไงคน
อื ม ฮะ ฮะ
อืม
ครับ
มันก็จะมีบ่งบอก
คนใช้อินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ใช้
แล้วใช่
อืม
ต้อง
ตู้เย็นเท่าไหร่ใช้
อ่ะ
ถูก
ทีวี
เดี๋ยวสังเกตนิดนึงแล้วกันอ่าใบใบที่ลงข้อมูลเมื่อกี้อะค่ะของน้องเขานะคะ
ดาวเทียมเท่าไหร่ ครับ
อ่าโอเคค่ะใบจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่าใบใบ
ลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
มีสองสี
มีสองสีนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นสำสำมะโนประชากร
สองสีเลยฮะโทษครับ
สองสี
เคหะนะคะพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสามค่ะก็จะมีให้กรอกข้อมูล
สองสีนี้ แยกยังไงฮะ
แบบนี้เขาเรียกแบบแจงนับรายละเอียดของของแต่ละรายบุคคลนี่เป็นแบบครัวเรือนเรานับครัวเรือนแบบเขียวนี่เป็นแบบแบบเลือดแบบหนึ่งของเรา
อืม
แล้ว
เราจะนับว่าในในในเขตเนี้ยมีทั้งหมดกี่ครัวเรือนรายละเอียดเบื้องต้นของเขา
แล้วจะมีทั้งสองแผ่นไปใช่ไหมฮะ
อ่าเขาต้องมี
ใช่
นายมาดีจะมีทั้งสองแผ่นไปครับ
หน้าที่ของ ของแผ่นไป
อืมต้องกรอกข้อมูลทั้งสองแผ่นลงในนี้
แล้ว สังเกตนิดนึงว่าเรามีคำว่าลับตลอดนะครับ
ลับนะฮะ
ข้อมูลนี้ไม่เปิดเผยนะครับ
ไม่ได้เปิดเผย
ไม่เปิดเผยมีการรวมประมวลผลอย่างเดียว
อืม
ครับแต่วันนี้
นะครับ
อ๋อ
ออกทีวีเปิดเผยของผมไปแล้ว
เปิดเผยได้ก็เป็นข้อมูลแบบเปล่านะ
ค่ะ
อ่
ครับ
อ๋
าโอ้โห
ถ้ามี
อ
น่าสนใจทีเดียว
ตัวหนังสือไม่ได้เลยนะครับมีตัวหนังสือไม่ได้
ฮะ
อืม
นะครับ
แล้วเวลาเราเดินเนี่ยเราเดินดูตามบ้านหรือว่าดูตามทะเบียนราษฎร์ หรือว่าเดินไปเลยสำรวจต้องทุกบ้าน
ทุกบ้าน
ทุกบ้านค่ะ
ด้วยวิธีเดินเท้าและใช้ตาดูถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ดูว่ามีบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เดินไปตามเลขที่นั้นไม่ใช่นะฮะ
ครับ ครับ เราเราเดินด้วยสภาพความเป็นจริงเดินเลย
เราพวกห้างสรรพสินค้าอะไรนะฮะยกเว้น
อ่าเราอย่างเราจะถามถ้าเป็นอาคารที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเราก็จะถามว่า
ครับ
ว่าว่าอาคารนี้คืออะไรเช่นโรงเรียนหรือห้างสรรพสินค้าเราก็จะบันทึกไว้ลงในของเราว่าเป็นเป็นเป็นในในระดับเขียวๆของเราว่าตรงเนี้ยนะเป็นสมมติเป็นร้านสำนักงานทนายความไม่มีคนอาศัยเราก็จะจบแค่นั้นเอง
อืม ครับ ครับ ฮะ
ถ้ามีคนอาศัยเราถึงจะต้องถามต่อ
ฮะ
นะครับว่าว่าคนอาศัยมีเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
นะครับ
อืม
นะครับ
ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีใช้เวลาภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ
อืม
ครับ
อืม
แล้วคุณผู้ชมที่บ้านนะครับทั่วประเทศนะเพราะเดี๋ยวนี้ดาวเทียมออกไปทั่วโลกนะครับช่องนี้เนี่ย สักวันหนึ่งก็ภายในเดือนกันยานี้จะมีคนไปเยือนบ้านท่าน แต่เมื่อไหร่ไม่ทราบใช่ไหมครับ เพราะเราไม่ได้มีกำหนดว่าวันนี้จะไปเยือนไหนออกกระจายออกไปทีเดียวเลย
ครับ
ทุกชุมชนทุกหมู่บ้าน
อืม
ทุกครัวเรือน
ครับทั่วประเทศด้วย
เจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับที่ผ่านมาตอนนี้เดินแล้วใช่ไหมครับ วันนี้วันที่
อ่านั่น
วันนี้วันที่อะไหรฮะวัน
วันนี้
วันที่
นี้วันที่
วันนี้วันที่สี่เลย
สี่
สี่ฮะสามวันที่ผ่านมามีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะสี่แล้ว
มีปัญหาเนื่องจากว่าฝนตกนะฮะเลยก็เป็นปัญหาใหญ่ของเรานะ
อ่า
ครับ
อืม
ในโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนะฝนตกหนัก
กันยาพอดีเนี่ยฮะ
นะครับ
อืม
ฮะ
ฝนตกแต่เมื่อวานนี้พอหยุดฝนฝนหยุดตกผมก็เห็นเจ้าที่อย่างเนี้ยลักษณะเนี้ยเดินก็ก็ไปดูเขาเดินเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่า
เออ ครับ
ผู้ที่เราเรารับสมัครมาเป็นพนักงานของเรานะครับเราเรียกพนักงานของเราพนักงานแจงนับนี่นะครับ
ครับ
ก็ก็ใหม่เป็นคนในพื้นที่ใหม่นะครับอาจจะได้การฝึกอบรมมาไม่กี่วันนะครับอาจจะไม่คล่องนัก
อืม อืม ครับครับ ครับ
นะแล้วก็ขอความร่วมมือให้ทางประชาชนนะช่วยกรุณาให้ให้ให้ ก็เป็นกำลังใจเขาด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะเขาอุตส่าห์อาสาสมัครมามา
ครับครับ
ค่ะ
ทำงานให้ให้กับสำนักงานให้ให้กับประเทศนะครับ
อ่า
ครับ
ในในครั้งนี้แล้วก็ขอขอให้ทุกท่านเนี่ยให้ความร่วมมือกับกับกับเจ้าที่คนที่เรามาดีนี่แหละครับมาดีรับรองได้
ค่ะ อ่า
อ่า
มาดีไม่ไม่มา
ค่ะอ่า
มาจะไปสวยๆอย่างนี้หมดทุกคนเลยหรือเปล่า
อ่าสวยๆหน้าตาดีๆอ่า
เพราะที่ผมสังเกตดูก็ตามนั้นนะครับ
แน่
นี่มันคัดหน้าตามาด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยอ่า
ก็เลือกมาพิเศษนะครับ
เห็นรีบซูมเฉียวกล้องวันนี้ไวจริงๆนะฮะวันนี้แม่ไวจริงๆเลยไวกว่าทุกวันเวลาหมดแล้วนะครับ
เลือกพิเศษ อืมค่ะ
ครับครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านนะครับท่านสถิติจังหวัดอุบลราชธานีท่านณัฐวัฒน์นะครับแล้วก็คุณวชิราภรณ์
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะเอาอย่าลืมนะครับเดี๋ยวนายมาดีจะไปเยือนบ้านคุณนะครับเตรียมต้อนรับเขาและให้กำลังใจเขาหน่อย
ค่ะแล้วก็นิดนึงนะคะ ค่ะผู้โชคดีนะคะวันนี้ที่จะได้รับหนังสือนะคะก็คือคุณอังสุมาลิงอังสุมาลิงนะคะ
โมเป็นอะไร
รัตนพิรมนะคะ
กับโกบุริหรือเปล่าฮะ
อ่านั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็
อยู่จังหวัดไหนฮะ
รับชมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะแล้วก็คุณสุนานะคะดอนวิจารณ์ค่ะรับชมที่จังหวัดสระบุรีนะคะแล้วก็คุณสุดท้ายท่านสุดท้ายนะคะคุณลือชัยสอนเกิดค่ะรับชมจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ่ะมีหนังสือแจกไปให้ถึงบ้านนะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ